สำหรับทริปนี้นะครับเราจะออกเดินทางไปที่จังหวัด ลำปางและก็พะเยาครับ ไปท้าลมหนาวกับที่เขาบอกว่าลำปางหนาวมากกันนะครับ ซึ่งการเดินทางในทริปนี้เนี่ยเราจะเดินทางกันด้วยรถไฟแล้วก็เช่ารถในการท่องเที่ยวกันครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกัน สี่ วัน สาม คืนลำปางและพะเยาครับ ก็สำหรับการเดินทางนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปว่าเราเดินทางด้วยรถไฟนะครับ จากกรุงเทพเนี่ยเราก็เลยเลือกที่จะขึ้นที่สถานีกลางนะครับผมกรุงเทพอภิวัตรครับ ถ้าเกิดใครไม่เคยมานะครับผมก็เวลาที่นั่งรถมานะครับผมให้ลงที่ประตูที่สามนะครับ จุดรับส่งเนี่ยประตูที่สาม ทีนี้เมื่อคุณเข้ามาเนี่ยสิ่งที่คุณจะเจอนะครับผมก็คือ food court คุณสามารถที่จะหาอาหารทานที่ food court นี้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมาเวลาจวนเจียนแล้วเนี่ยก็ให้คุณเนี่ยเดินตามป้ายเข้าไปครับป้ายเนี่ยจะเขียนไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าไปสายเหนือสายใต้หรือสายอีสานนะครับผมก็คือสายเหนือกับสายอีสานเนี่ยจะเดินไปทางเดียวกันครับก็ให้คุณเนี่ยเดินไปตามป้ายครับจุดสำคัญเนี่ยเมื่อเรามาถึงจุดนะครับผมคือมันจะมีจุดขึ้นรถเนี่ยอยู่ไม่กี่จุดนะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือขบวนรถไฟนะครับผมว่าเราจะขึ้นขบวนเท่าไหร่นะครับผมโดยในตั๋วเนี่ยถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับผมมันจะมีคันที่อยู่นะครับผมก็คือคันที่คุณต้องจำเลขตัวนี้ไว้นะครับผมก็คือขบวนเนี่ยมันจะเป็นรถยาวต่อๆกันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเขาให้นับตามคันแต่ละขบวนไป ซึ่งในขบวนรถไฟนะครับผมเขาจะนับเป็นก็คือหนึ่งตู้โบกี้เนี่ยก็คือเป็นหนึ่งคันนะครับคุณก็นับไปว่าคันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่า เขาก็จะมีป้ายนะครับผมแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ประจำตู้นะครับผมยืนอยู่นะครับผมก็คือคุณสามารถที่จะสอบถามเขาได้นะครับแต่ว่าถ้าให้ดีเนี่ยก็อ่านตั๋วไปก่อนนะครับว่าเราเนี่ยคันที่เท่าไหร่นะครับผมส่วนเลขที่นั่งเนี่ยเดี๋ยวไปดูข้างในเอาไม่ยากครับตรงนี้ห้องในรถไฟที่เราไปนะครับก็คือเราจองแบบที่เป็นตู้แบบปิดเป็นส่วนตัวนะครับผมคือต้องบอกว่าจองยากมากๆนะครับเพราะว่าในหนึ่งขบวนเนี่ยมันมีแค่หนึ่งตู้นะครับโดยต้องจองล่วงหน้าเนี่ยก่อนก็คือเขาเขาเปิดให้จองเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบวันล่วงหน้าก็คือหกเดือนเราก็ต้องจองก่อนหกเดือนนะครับก่อนไปท่องเที่ยวแต่ก็ถือว่าได้ความปลอดภัยดีครับก็ไปครับมุ่งหน้าสู่ลำปาง ตีสี่สี่สิบห้านะครับถึงตามกำหนดการของ รถไฟนะครับผมก็ถึงที่นครลำปางครับลงปุ๊บเนี่ยเราก็ติดต่อรถเช่าก่อนเลยนะครับที่เรานัดเวลาไว้นะครับ สำหรับมื้อแรกนะครับผมเมื่อมาถึงลำปางนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเดินทางมาด้วยรถไฟนะครับผมจะมีร้านก๋วยจั๊บนะครับผมที่เปิดตั้งแต่ตีห้าเลยนะครับเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนะครับซึ่งเป็นร้านก็ถือว่าเป็นร้านดังนะครับประจำลำปางนะ หลังจากนั้นก็เริ่มเที่ยวกันเลยครับที่แรกก็คือวัดพระธาตุดอยพระฌานนะครับแล้วต้องบอกว่าเช้าที่ไปเนี่ยหมอกลงจัดมากนะครับผมขับรถลำบากมากครับก็ไปถึงนะครับผมก็ไปที่ลานจอดรถที่วัดพระธาตุดอยพระฌานนะครับโดยนะครับผมการขึ้นไปเนี่ยคุณสามารถที่จะขับรถขึ้นไปได้นะครับถ้าเป็น วันธรรมดานะครับจันทร์ถึงศุกร์แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะต้องนั่งรถของทางวัดไปอย่างเดียวนะครับผมก็เสียค่าบริการคนละ ยี่สิบ บาทครับ ก็คือเป็นทั้งไปทั้งขึ้นแล้วก็ลงนะฮะซึ่งเราด้วยความที่ยังไม่ตื่นครับเราก็เลยเลือกที่จะใช้บริการรถสองแถวนะครับผมของทางวัดครับขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับผมณเวลาตอนเช้าครับตอนแรกเนี่ยเข้าใจว่าเอ้ยยังไม่มีคนนะครับแต่พอขึ้นไปเนี่ยอ้าวคนมาจากไหนไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่าก็ได้ภาพที่สวยงามออกมานะครับสำหรับวัดพระธาตุดอยพระฌานแห่งนี้ครับจากนั้นนะครับเราขับมาต่อกันที่วัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในวัดคู่บ้านคู่เมืองนะครับของจังหวัดลำปางเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมล้านนาที่สมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็เป็นพระธาตุประจำปีเกิดนะครับของผู้ที่เกิดปีฉลูหรือปีวัวนั่นเองครับไปกันต่อครับอีกที่หนึ่งกับวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับหรือว่าที่เรียกกันติดปากว่าวัดหลวงพี่แจ๊สนั่นเองก็คือเป็นวัดที่ถ่ายทำหนังเรื่องหลวงพี่แจ๊สนะครับสำหรับวัดนี้นะครับผมเขาไม่อนุญาตให้นำรถขึ้นไปนะครับคุณจะต้องใช้รถของทางใช้รถโดยสารนะครับผมที่เป็นส่วนกลางนะครับโดยนะครับเสียค่าโดยสารค่าบำรุงรักแล้วก็ค่าต่างๆนะครับถ้าเป็นผู้ใหญ่นะครับก็รวมแล้วเนี่ยคนละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับนี่ทางเดินเนี่ยมันก็ใช่ว่าจะเดินเรียบๆนะครับหลังจากขึ้นรถไปเนี่ยประมาณ สามจุดห้า กิโลนะครับผมคุณก็จะต้องเดินเท้าด้วยทางราบนะครับผมประมาณสามร้อยเมตรช่วงนี้เนี่ยยังชิวๆอยู่นะครับแต่ว่าหลังจากนี้ไปครับคุณต้องขึ้นแนวดิ่งครับแนวแนวสูงนะครับผมก็คือต้องขึ้นเนี่ยไปประมาณห้าร้อยหรือว่าแปดร้อยเมตรนะครับโดยประมาณซึ่งจุดนี้นะครับที่กินเวลาแล้วก็กินแรงมากครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณขึ้นไปถึงข้างบนแล้วเนี่ยรับรองได้เลยว่าลืมความเหนื่อยไปซะสนิทซึ่งจุดนี้นะครับเป็นจุดหนึ่งที่ไม่ควรพลาดนะถ้าเกิดว่าคุณปีนขึ้นไปแล้วเหนื่อยนะครับขอให้คุณเนี่ยพักก่อนนะครับเขาจะมีจุดพักเป็นระยะระยะนะครับและถ้าเกิดคุณขึ้นไปถึงเนี่ยรับรองว่าหายเหนื่อยแน่นอนครับคือจริงๆเนี่ยเนื่องจากในแผนเรานะครับผมจะต้องทานข้าวเนี่ยสักเวลาประมาณบ่ายโมงนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าวัดหลวงพี่แจ๊สเนี่ยใช้เวลาในการขึ้นลงเนี่ยนานมากนะครับก็เลยทำให้เราเนี่ยลงมาค่อนข้างสายนะครับคือเวลาลงมาเนี่ยก็ประมาณบ่ายเกือบเกือบบ่ายสองแล้วนะครับผมเราก็เลยเลือกที่จะอ่ะกินเอาง่ายๆนะครับแถวๆนั้นละกันนะครับคือด้านล่างเนี่ยเขาจะมีร้านอาหารเนี่ยบริการอยู่นะครับก็สามารถที่จะไปกินที่นั่นได้ครับหลังจากเติมพลังกันเรียบร้อยนะครับเราก็เดินทางกันต่อครับเพื่อจะไปที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนครับเพราะว่าคืนนี้เนี่ยเราจะพักกันที่ป่าเหมี้ยงครับก็ที่นี่นะครับเป็นแหล่งน้ำพุร้อนธรรมชาตินะครับคือถ้ามานี่เนี่ยคุณสามารถที่จะไปเดินคุณสามารถที่จะไปน้ำตกแจ้ซ้อนก็ได้นะครับผมหรือว่าคุณจะไปบริการนวดไทยก็มีนะครับสามารถที่จะไปบ่อน้ำร้อนเพื่อแช่เท้าหรือว่าไปห้องอาบน้ำแร่ก็ได้นะครับหรือว่าคุณจะนั่งชิลๆสบายๆนะครับผมริมน้ำร้อนก็มีที่ให้ แช่เท้าแบบสบายๆอยู่ครับหรือ จะซื้อไข่นะครับผมเพื่อเอาไปต้มแล้วก็ทานกับน้ำพุร้อนก็ได้นะครับอันนี้เนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลย จากอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะครับเราก็เดินทางกันต่อนะครับเพื่อไปที่ป่าเมียงครับจากแจ้ซ้อนเนี่ยก็ใช้เวลาขับเนี่ยสักระยะเวลาอีกสักประมาณสามสิบนาทีนะครับต้องบอกว่าเส้นทางตรงนี้เนี่ยค่อนข้าง ชันและก็เล็กเลยทีเดียวนะครับอาจจะต้องขับด้วยความระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วคุณก็จะไปเจอกับป่าเมี่ยงครับเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับแต่คงความบรรยากาศได้แบบดีมากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคนเนี่ยยังไม่พลุกพล่านมากนะครับคือแต่ว่าถ้าเกิดจากป่าเมี่ยงเนี่ยคุณขับต่อไปอีกสักพักหนึ่งนะครับผมคุณก็จะเจอกับแม่กำปองครับแต่ในทริปนี้นะครับเราจะไม่ไปที่แม่กำปองครับเราจะอยู่และพักในวิลล่าป่าเมี่ยงเนี่ยแหละครับสำหรับที่พักนะครับเราจะพักกันที่วิลล่าป่าเมี่ยงโฮมสเตย์ครับอ่าขึ้นชื่อว่าโฮมสเตย์นะครับเขาก็จะมีอาหารเย็นให้แล้วก็บริการอาหารเช้าให้ครับก็เพราะนั้นเย็นนี้เราก็จะกินข้าวกันในที่พักครับ และถ้าใครมาที่นี่นะครับและยามเช้าเนี่ยอยากทานกาแฟนะครับผมแนะนำร้านกาแฟชื่อว่าไร่กาแฟธีรวรรณครับซึ่งเขาจะมีมีไร่เองคั่วเองนะครับแถมมือชงเนี่ยดีกรีระดับแชมป์เลยทีเดียวและค่ำคืนนี้เราคงต้องขอตัวไปนอนก่อนเพราะตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยยังแทบจะไม่ได้นอนเลยนะครับทั้งขึ้นเขาลงเขาด้วยนะครับคืนนี้ขอลาไปที่วิลล่าป่าเมียงครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ